สวัสดีครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแจกนะครับเป็น EA นะครับ เป็นตัวสาม step นะครับ เป็น three step RSI นะครับ ซึ่งก็จะทำงานง่ายๆนะครับ เราจะดู RSI ย้อนหลังแท่งที่ปิดไปแล้วทั้งหมด สาม แท่งนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเงื่อนไขคืออันแรกเนี่ยค่าเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า อันที่สองก็คือต้องน้อยกว่า และอันที่สามก็คือต้องมากกว่า ทีนี้เวลามันทำงานออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือกรณี buy นะ ถ้าถ้ากรณีอันนี้คือกรณีที่เปิด buy นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณี sell เนี่ยมันก็ตรงข้ามกัน ทีนี้มันหน้าตามจะเป็นประมาณว่า คือตอนแรกนะครับ อย่างกรณี sell อันเนี้ย อันนี้ก็คือน้อยกว่านะครับ แล้วก็ขึ้นไป เจ็ดสิบ แล้วก็ลงมาต่ำกว่า เจ็ดสิบ ก็คือเราจะซื้อตอนที่มันเป็นแบบลูกศรนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะไปปรับค่าได้นะว่าว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอันอันแรกเนี่ยมันจะเช็คเงื่อนไขนะครับ ตัวสุดเออเป็นตัวน้อยกว่านะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นมากกว่า คือคือง่ายๆก็คือเหมือนเราพยายามจะเข้าซื้อตอนที่มันเข้าไปแตะปุ๊บแล้วมันกำลังจะ rebound กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็คือซื้อตรงช่วงตอนที่มันมันชนแล้วมันกำลังวิ่งกลับมา ก็คือเหมือนเส้นเนี้ยมันวิ่งไปตัดเส้นเนี้ยปุ๊บแล้วมันตัดกลับลงมา ก็คือซื้อตอนที่มันตัดกลับลงมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ซึ่งเราสามารถไปปรับค่าได้นะครับ มันก็อาจจะมีทั้งกำไรทั้งขาดทุนนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ย sell อันเนี้ยนะครับ มันกำไรนะครับ ก็คือเรามันไปแตะ เจ็ดสิบ แล้วมันก็น้อยลงมานะครับ เหมือนกับว่ามัน rebound กลับมา ส่วน buy อย่างเงี้ย ก็คือมันไปแตะ สามสิบ นะครับ ก็คือ ยี่สิบเก้า แล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้พอมันเด้งกลับขึ้นมา มันไม่ขึ้นไปเลย มันลงมาต่อนะครับ เนี่ย มันก็เราค่อยกลับขึ้นไปใหม่ อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปปรับค่าที่เราชอบได้นะครับ ใน Input ก็คือเราสามารถที่จะไปปรับค่าที่เราอยากให้มันเป็นได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่เซตเท่ากันเนี่ย มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเซตเท่ากันหมดเลย มันก็จะกลายเป็นว่ามันแตะเสร็จปุ๊บก็ต้องเด้งกลับไปแค่นั้นเอง ก็คือให้แตะ สามสิบ แล้วก็เด้งกลับไปน้อยกว่า สามสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น ก็คือ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเซตเท่ากันหมด ก็จะลงเหมือนกับว่าแตะปุ๊บแล้วก็ลง มันก็เข้าออเดอร์ได้เลย แต่พวกที่แตะปุ๊บแล้วไม่ลงเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่ไม่เข้านะครับ ก็คือมันมันจะมองว่าเออแตะปุ๊บแล้วมันไม่ลง เราเราก็จะยังไม่ไม่เข้านะครับ จะต้องเข้าตอนที่แตะแล้วลงเลยนะครับ อย่างอย่างกรณีเนี้ยคือแตะแล้วลงนะครับ ไอ้พวกที่มันแตะแล้วมันไม่ลงเนี่ยเราก็จะไม่นับ เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเราจะซื้อตอนที่ค่ามันเป็นเป็นยอดพอดีนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เราก็ไปลองดูได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราเซตเท่ากันหมดเนี่ยหน้าตามจะได้ประมาณนี้นะ ก็คือ แบบนี้ก็คือแตะปุ๊บ แล้วก็เด้งขึ้นมา อย่างอันนี้ก็ อันนี้ก็คือแตะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เด้งลงมา แต่ว่าเราไม่ได้กำหนดนะว่ามันต้องแตะเยอะ เราเด้งเยอะ หรือว่าก่อนที่มันจะแตะเนี่ยมันแหลมแค่ไหน ก็คือไอ้ตัวค่าพวกนี้มันจะเป็นการกำหนดยอด ว่าให้ยอดมันแหลมแค่ไหน แบบนี้ครับ ซึ่งไอ้บางอันยอดมันก็แบบทู่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้แหลม มันก็มันก็จะถ้าเราไม่ได้กำหนดมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะมีปนๆ แต่ว่าถ้าเรากำหนดค่าตัวนี้มันก็สามารถที่จะทำให้มันต้องค่ามากกว่าก่อนที่มันจะน้อยกว่า สามสิบ เนี่ย มันต้องมากกว่าเท่าไหร่มาก่อนแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจก็เอาไปลองเล่นดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน stop loss ที พี แบบพื้นฐานนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบ stop loss ที พี พื้นฐาน แล้วก็ใช้ trailing ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น trailing เนี่ยก็ควรใส่ เอส แอล ไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ใส่ เอส แอล เลยเนี่ย แล้วมันไปผิดทางเรื่อยๆ มันก็จะล้างพอร์ตได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็ เอส แอล แล้วก็กำไร ก็ถ้าใช้ trailing จริงๆ ก็ เอส แอล ก็ใส่ไว้ สองสามร้อย อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลด EA ตัวนี้ได้ฟรีนะครับ ที่ใต้ตรงวิดีโอ description ครับ